โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนี่ผมนายแฟนดีวันนี้ก็มา cast เกม Ben ten Protector of Earth นะครับ วันนี้อยู่ใน part สุดท้ายเนาะแล้วก็ขอประกาศแจ้งนะครับว่า ผมไม่สามารถแจกลิงก์หรือทำสอนอะไรได้ไม่งั้นผมก็จะโดน YouTube เหมือนที่เคยทำลงไปนะที่ผมอัพคลิปไปแล้วก็มันก็หายไปเลยนะครับ ก็นะ โดน YouTube ลบแล้วผมก็โดนแจ้งเตือน นะเข้าใจด้วย แจกไม่ได้ <laughs> แจกไม่ได้ ไปสรรหา หาเอากันเอาเองน่ะ วันพีชอ่ะ อยากไปหาอีกก็ไปหาเลยผมไปได้หาครับแต่ผมก็ไปได้สนับสนุนอะไรกันนะโอเคซึ่งด่านนี้จะเป็นด่านที่เราต้องสู้กับ Vilgax นะครับ เนี่ย Vilgax บอสสุดท้ายครับมันจะตึงขนาดไหนก็มาดูกันเออเอาละเบนเทนิสันในที่สุดแกก็มาแล้วหลังจากที่ฉันส่งลูกน้องเพื่อฆ่าแกแล้วก็เอาดีเอแกมาแต่มันก็ไม่ได้แล้วก็ใช้ก็ไม่ได้อมทิกซึ่งฉันอยากได้อมทิกมากตอนนี้ส่งมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นมึงจะเจ็บตัว และกูจะฆ่ามึงเข้าใจไหมถ้ายังไม่เข้าใจกูมาวัดกันเลย เออโอ้เจ็บคอ เออโอเคมาตัวตัวนี้ต้องเปิดกับ Vilgax ก่อนเลยคือฮิตมาไม่ต้องถามว่าทำไมนะ damage มันแรง แรงที่สุดแล้วนะ ในในหมู่พวกเอเลี่ยนเนี่ยตัวนี้แรงที่สุดแล้วแต่ถ้าเป็นในภาคคลาสสิกผมไม่รู้นะแต่ในเกมนี้แบบ แบบสุดโหดนะนะ เออสุดโหด อืม Vilgax ก็ Vilgax อ่ะ เฮ้ยมันต้องใช้ตัวนี้ ใช้บ้างก็ดีครับไม่ค่อยได้ใช้เลย ตอนแรกๆใช้อย่างเยอะนะไอ้โฟอาร์มเนี่ย ปาหินปิ้ว โอเค เอาแล้วใช้ไฟปรามแย่แล้ว โอ้ไม่เจ็บตัวไม่เจ็บ Excellent อ๋อ โอเคครับเหมือนมันให้ตีเครื่องนี้ก่อนที่ Vilgax จะ recharge พลังนะครับ ได้เลยครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ Ben เทนทั้งหลาย เฮ้ยนี่คือ part สุดท้ายเราต้อง เอ่อ เรียกว่าไงแบบ เอ่อทำให้ดีที่สุดครับ เพื่อจะลง Vilgax โอ้ยโอ้ยไม่รับพลังรถทำไมวะเออ เฮ้ย อะไรวะเอาให้ใช้ตัวเบนครับ มา กดโอโอครั้งแรก เอ้ยโอ้โหได้ยังว่าต่อยโอ้โหปล่อยพลังพืชเต่าเฉยเลยโฟอาร์ทำได้ไงวะน่ะอุ้ย โอ้ยโออะโอเคโอรัวๆโอรัวๆ นี่ อุ้ยอ้า อ้าโอ้ เออ กาอู้จะอยู่ดีได้พลัง ว้า บ้าแล้วโอเคครับตอนนี้เราต้องแปลงร่างเป็นคานอนบอลนะครับ เพราะว่า เออเพราะว่าอะไรไม่รู้ครับแต่เราแปลงร่างเป็นคานอนบอลเราต้องทำอะไรวะโอเครู้ละมงวิวแก๊กมงอ่ะเอ้ยมงผมเป็นของดีว่ะเมื่อกี้ผมต้องเอาไปเอาก่อน เป็นของดีอยู่ Vilgax รับนี่ไปหน่อย Vilgax โอ้ยผิด skill ผิด skill ผิด skill แต่ไม่เป็นไร damage คูณสองครับ เออ จะได้สู้ง่ายขึ้นหน่อย damage มันจะได้แบบ ไหวแรงเอาวิกยืนรอเลย โอ้ยืนรอเชียวอืมยืนรอเหรอยืนรอเหรอ ไม่ไม่ต้องยืนรอมาวัดแต่ว่าใครใหญ่กว่าเลยมาวัดกัน โอ้ยโอ้โอ้ บันไลละ เอาเอาเอาไว้ เบน เบนเบนสะดุดอากาศ ก็เตือนจังไว้อะ โอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ฉันสะดุดอากาศอืม เออแล้วแกก็จะกลับร่างอันนี้ใช่ไหม หวาละ เออผมตีมันกลางอากาศได้ด้วยแต่มันก็ไม่เป็นไรเลย เฮ้ยต้องใช้ cannonball อย่างเดียวครับ หรือมันจะเป็น cannonball ครับ โอ้เมื่อกี้ลาย ขอโทษนะครับ เออ เอ้ยเอ้ย โอ้ย มันมันโหดเหลือเกินนะ Vilgax เนี่ย เออโหดไม่โหดเท่าเบนเทนนิสันหรอก นะ จำไว้ โอเคเบนมา Heat Blast จ้าคือเตะ เฮ้ย ยา โอเคเราต้องใช้ วาย วาย นะครับลางสังหรณ์มาละ โอ้ย มาโอ้ยยืดเจือมไม่ไปไม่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  เอ้ยไม่ได้แอมไม่ได้แอมพี่หรอก เออ มากลับร่างเดิมไปละ ปึ๊บ รอก่อน ปึ๊บ เออไม่ได้แอมพี่ไม่ได้แอมพี่หรอกนะ Vilgax โอ้ยมันแอม เดี๋ยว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  Vilgax สู้ยากอยู่นะ สู้ยากอยู่ ตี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 โอเคมันกลับร่างเดิมแล้ว โอ้ยแล้วมันทำไมมันต้องเป็นไฟปาล์มวะไง กลับร่างเดิมเลย เวียแกจะทำพี่เลยมันมาแล้วมันมาแล้วโคตรน่ากลัวเลยตูดิแบบ แบบกล้ามโตๆอ่ะอยู่ดีมีคนกล้ามปูดมาเดินหาคุณอ่ะ เออไม่ได้ทำไม่ได้ทำโอเคเลือดมันไม่ลดแล้วมันแสดงว่ามันจะใช้พลังแล้ว หวาละ ไอพลังเงี้ยวเว้ย โอเครอครับรอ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  แค่รอครับ ปึ๊บ ตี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 ไปแค่วัดวันฮิต แค่ฮิตเดียว เออโอเคประมาณตรงนี้ครับแล้วก็รอครับรอรอ เราดูก่อนมันจะกระเด้งแรงที่สุดครับ โอ้ วันฮิตไหมเออวันคอมโบก็ดี โอ้ยกลับร่างเดิมเลย โอ้ยอย่าเพิ่งปล่อยพลังมาอีกรอบนะตายนะ โอ้ยมา โอเคมา มาเลย หลังจากที่ผมต้องไปสู้ใหม่นะไอ้ Vilgax เนี่ย โอ้ย เอาเฮ้ย เออมา ผมโคตรเกลียดเลย นะสู้ใหม่สามรอบอะเกลียดจัดเลยไอ้ Vilgax เนี่ย ขี้เกียจสู้ใหม่นะผมสู้ใหม่มา รอบแรกก็คือแพ้รอบสองก็คือแพ้อันนี้รอบสาม นะว่าจะสู้ใหม่สามรอบหรือจะสู้ใหม่แค่รอบเดียวนะ โอ้ย เออตาย มากดโอ มาละ ถึงเวลาตายแกแล้ว Vilgax มา โอ้รัวๆโอ้รัวๆเราจะไม่พลาดเราจะไม่พลาดห้ามพลาด ศึกนี้ไม่พลาดนี่ฟึบสามเหลี่ยมจ้า สี่เหลี่ยมเอาสี่เหลี่ยม เดินถอยหลังเลย อะไรสามเหลี่ยม กลับล่างเป็นไหมกลับล่างเองด้วยโอ้ยมันจะมาแล้ว โอ้ยกดอะไรนะ กูต้องตูดเหมือนกันนะกูกดโอโอจะกลับล่างก็หมุนเลยกัน ตายไป ตายไปลูกแก๊กเฮ้ เฮ้ เรียบร้อยครับ จบแล้วครับ ฮู้เรียบร้อยครับเป็นก็กู้โลกได้สำเร็จไป แล้วก็เอา เอาเลยเอาผ่านเอาผ่านในคลิปนี้ไปไปแล้วครับผมคิดว่าเอ่อตัวของเบนกับปูแม็กก็น่าจะออกไปแล้วก็เอ่อไอยานแก๊กก็น่าจะเข้ามิติวูวอยไปเออแค่นั้นแหละ ก็มารับฟังเพลงกันครับ
Now he's got superpowers, he's no ordinary kid, he's Ben ten. So if you see him, you might be in for a big surprise. He'll turn into an alien before your very eyes. He's slimy, freaky, fast and strong, he's every shape and size, he's Ben ten. All his powers, he's on the case, fighting off evil from Earth or space. He'll never stop till he makes them pay, 'cause he's the baddest kid to ever save the day. Ben ten.
โอเคก็ขอจบคลิปนะครับ แล้วก็ end credit ครับ คือไอหุ่นที่มันเป็นขโมย ดี เอ็น เอ จากเบนมา มันได้ฟื้นชีวิตกับวูแก๊กที่ยังมีชีวิตอยู่ที่เอาไว้ตายครับ เบนเทนนิสันกูจะ <laughs> โอเค ก็นะครับ ก็ต้องจบซีรีส์นี้อย่างเป็นทางการ ซึ่งต่อ part ต่อไปก็จะเป็น part ที่เอ่อเป็น part extra เนาะดู extra ถูกเก็บได้ ซึ่งไม่ใช่ทั้งหมดนะ โอเค ขอจบที่แต่เพียงเท่านี้ จบซีรีส์เบนและย้ำอีกทีว่าไม่แจกลิงก์โดนยูทูบแบนโดนยูทูบ พูดมานะ โดนของยูทูบเข้าใจ เออ จริงๆก็อาจจะลงได้นะแต่ เออนั่นแหละแค่นั้นแหละ ก็อาจจะทิ้งในคอมเมนต์ในสักดิคลิปดีหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะทิ้งจะทิ้งการทำไว้ให้หรือเปล่า อาจจะไม่แล้วแต่ครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ